สหรคตด้วยอุเบกขา มีเสียงเป็นอารมณ์เกิดขึ้นเป็นต้น ฆานวิญญาณเป็นวิบาก สหรคตด้วยอุเบกขา มีกลิ่นเป็นอารมณ์เกิดขึ้นเป็นต้น ชิวหาวิญญาณเป็นวิบาก สหรคตด้วยอุเบกขา มีรสเป็นอารมณ์เกิดขึ้นเป็นต้น กายวิญญาณเป็นวิบาก สหรคตด้วยทุกข์ มีโผฏฐัพพะเป็นอารมณ์เกิดขึ้น เพราะอกุศลกรรมมันได้ทำไว้แล้ว ได้สั่งสมไว้แล้วในสมัยใด ผัสสะเวทนา สัญญาเจตนาจิต ทุกข์ เอกคตามนินทรีย์ ทุกขินทรีย์ ชีวิตินทรีย์มีในสมัยนั้น หรือนามธรรมที่อิงอาศัยเกิดขึ้นไม่อื่นใดมีอยู่ในสมัยนั้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นอัพยากฤต สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ผัสสะมีในสมัยนั้นเป็นไฉน การกระทบกิริยาที่กระทบ กิริยาที่ถูกต้อง ความถูกต้องในสมัยนั้นอันใดนี้ชื่อว่าผัสสะมีในสมัยนั้น เวทนามีในสมัยนั้นเป็นไฉน ความไม่สบายทางกาย ความทุกข์ทางกายอันเกิดแต่สัมผัสแห่งกายวิญญาณธาตุที่สมกัน ความเสวยอารมณ์ที่ไม่สบายเป็นทุกข์อันเกิดแต่กายสัมผัส กิริยาเสวยอารมณ์ที่ไม่สบายเป็นทุกข์อันเกิดแต่กายสัมผัส ในสมัยนั้นอันใดนี้ชื่อว่าเวทนามีในสมัยนั้นเป็นต้น ทุกข์มีในสมัยนั้นเป็นไฉน ความไม่สบายทางกาย ความทุกข์ทางกาย ความเสวยอารมณ์ที่ไม่สบายเป็นทุกข์ อันเกิดแต่กายสัมผัส กิริยาเสวยอารมณ์ที่ไม่สบายเป็นทุกข์ อันเกิดแต่กายสัมผัสในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่าทุกข์มีในสมัยนั้น ทุกขินทรีย์ในสมัยนั้น เป็นไฉน ความไม่สบายกาย ความทุกข์ทางกาย ความเสวยอารมณ์ที่ไม่สบายเป็นทุกข์ อันเกิดแต่กายสัมผัส กิริยาเสวยอารมณ์ที่ไม่สบายเป็นทุกข์ อันเกิดแต่กายสัมผัสในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่าทุกขินทรีย์มีในสมัยนั้นเป็นต้น หรือนามธรรมที่อิงอาศัยเกิดขึ้นแม้อื่นใดมีอยู่ในสมัยนั้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอัพยากฤต สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ก็ขันธ์สี่ อายตนะสอง ธาตุสอง อาหารสาม อินทรีย์สาม ผัสสะหนึ่งเป็นต้น กายวิญญาณธาตุหนึ่ง ธรรมายตนะหนึ่ง ธรรมธาตุหนึ่ง มีในสมัยนั้น หรือนามธรรมที่อิงอาศัยเกิดขึ้นแม้อื่นใดมีอยู่ในสมัยนั้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอัพยากฤตเป็นต้น สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สังขารขันธ์มีในสมัยนั้นเป็นไฉน ผัสสะเจตนาเอกคตาชีวิตินทรีย์ หรือนามธรรมที่อิงอาศัยเกิดขึ้นแม้อื่นใด เว้นเวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ วิญญาณขันธ์ มีอยู่ในสมัยนั้น นี้ชื่อว่าสังขารขันธ์มีในสมัยนั้นเป็นต้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอัพยากฤต สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ธรรมเป็นอัพยากฤตเป็นไฉน มโนธาตุเป็นวิญญาณ สหรคตด้วยอุเบกขา มีรูปเป็นอารมณ์เป็นต้น มีโผฏฐัพพะเป็นอารมณ์เป็นต้น หรือปรารภอารมณ์ใดๆเกิดขึ้น เพราะอกุศลกรรมมันได้ทำไว้แล้ว ได้สั่งสมไว้แล้ว ในสมัยใดผัสสะ เวทนาสัญญาเจตนาจิตวิตกวิจารอุเบกขาเอกคตามนินทรีย์ อุเบกินทรีย์ชีวิตินทรีย์มีในสมัยนั้น หรือนามธรรมที่อิงอาศัยเกิดขึ้นแม้อื่นใดมีอยู่ในสมัยนั้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอัพยากฤต สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ก็ขันธ์สี่อายตนะสองธาตุสองอาหารสามอินทรีย์สามผัสสะหนึ่งเป็นต้น มโนธาตุหนึ่งธรรมายตนะหนึ่งธรรมธาตุหนึ่งมีในสมัยนั้น หรือนามธรรมที่อิงอาศัยเกิดขึ้นแม้อื่นใดมีอยู่ในสมัยนั้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอัพยากฤตเป็นต้น สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด สังขารขันธ์มีในสมัยนั้นเป็นไฉน ผัสสะเจตนาวิตกวิจารเอกคตาชีวิตินทรีย์ หรือนามธรรมที่อิงอาศัยเกิดขึ้นแม้อื่นใด เว้นเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารวิญญาณขันธ์มีอยู่ในสมัยนั้น นี้ชื่อว่าสังขารขันธ์มีในสมัยนั้นเป็นต้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอัพยากฤต สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ธรรมเป็นอัพยากฤตเป็นไฉน มโนวิญญาณธาตุเป็นวิบากสหรคตด้วยอุเบกขา มีรูปเป็นอารมณ์เป็นต้น มีธรรมเป็นอารมณ์หรือปรารภอารมณ์ใดๆเกิดขึ้น เพราะอกุศลกรรมอันได้ ทำไว้แล้ว ได้สั่งสมไว้แล้วในสมัยใด ผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาจิตวิตกวิจารอุเบกขาเอกคตา มนินทรีย์อุเบกขินทรีย์ชีวิตินทรีย์มีในสมัยนั้น หรือนามธรรมที่อิงอาศัยเกิดขึ้นแม้อื่นใดมีอยู่ในสมัยนั้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอัพยากฤตเป็นต้น สี่ร้อยแปดสิบ ก็ขันธ์สี่อายตนะสองธาตุสองอาหารสามอินทรีย์สามผัสสะหนึ่งเป็นต้น มโนวิญญาณธาตุหนึ่ง ธรรมายตนะหนึ่งธรรมธาตุหนึ่งมีในสมัยนั้น หรือนามธรรมที่อิงอาศัยเกิดขึ้นแม้อื่นใดมีอยู่ในสมัยนั้น สภาวธรรมเหล่านี้ ชื่อว่าธรรมเป็นอัพยากฤต สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด สังขารขันธ์ มีในสมัยนั้นเป็นไฉน ผัสสะ เจตนาวิตกวิจารเอกคตาชีวิตินทรีย์ หรือนามธรรมที่อิงอาศัยเกิดขึ้นแม้อื่นใด เว้นเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์ มีอยู่ในสมัยนั้น นี้ชื่อว่าสังขารขันธ์มีในสมัยนั้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นอัพยากฤตอกุศลวิบากอัพยากฤตจบ กามาวจรกิริยา สี่ร้อยแปดสิบสอง ธรรมเป็นอัพยากฤตเป็นไฉน มโนธาตุเป็นกิริยา ไม่ใช่ไม่ใช่กุศลไม่ใช่อกุศล และไม่ใช่กรรมวิบากสหรคตด้วยอุเบกขามีรูปเป็นอารมณ์เป็นต้น มีโผฏฐัพพะเป็นอารมณ์ หรือปรารภอารมณ์ใดๆเกิดขึ้นในสมัยใด ผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาจิตวิตกวิจารอุเบกขาเอกคตามนินทรีย์ อุเบกขินทรีย์ชีวิตินทรีย์มีในสมัยนั้น หรือนามธรรมที่อิงอาศัยเกิดขึ้นแม้อื่นใด มีอยู่ในสมัยนั้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอัพยากฤต สี่ร้อยแปดสิบสาม ก็ขันธ์สี่อายตนะสองธาตุสองอาหารสามอินทรีย์สามผัสสะหนึ่งเป็นต้น มโนธาตุหนึ่งธรรมายตนะหนึ่งธรรมธาตุหนึ่งมีในสมัยนั้น หรือนามธรรมที่อิงอาศัยเกิดขึ้นแม้อื่นใดมีอยู่ในสมัยนั้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอัพยากฤตเป็นต้น สี่ร้อยแปดสิบสี่ สังขารขันธ์มีในสมัยนั้นเป็นไฉน ผัสสะเจตนาวิตกวิจารเอกคตาชีวิตินทรีย์ หรือนามธรรมที่อิงอาศัยเกิดขึ้นแม้อื่นใดเว้นเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์ มีอยู่ในสมัยนั้นนี้ชื่อว่าสังขารขันธ์มีในสมัยนั้นเป็นต้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอัพยากฤต สี่ร้อยแปดสิบห้าธรรมเป็นอัพยากฤตเป็นไฉน มโนวิญญาณธาตุเป็นกิริยาไม่ใช่กุศลไม่ใช่อกุศล และไม่ใช่กรรมวิบาก สหรคตด้วยโสมนัสมีรูปเป็นอารมณ์เป็นต้น มีธรรมเป็นอารมณ์หรือปรารภอารมณ์ใดๆเกิดขึ้น ในสมัยใด ผัสสะวิจารเจตนา สัญญาจิตวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาวิริยินทรีย์ สมาธินทรีย์มนินทรีย์โสมนัสสินทรีย์ชีวิตินทรีย์มีในสมัยนั้น หรือนามธรรมที่อิงอาศัยเกิดขึ้นแม้อื่นใดมีอยู่ในสมัยนั้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอัพยากฤต สี่ร้อยแปดสิบหก ผัสสะมีในสมัยนั้น เป็นไฉน การกระทบกิริยาที่กระทบกิริยาที่ถูกต้องความถูกต้องในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่าผัสสะมีในสมัยนั้นเป็นต้น เอกคตามีในสมัยนั้นเป็นไฉนความตั้งอยู่แห่งจิตความดำรงอยู่แห่งจิตความมั่นอยู่แห่งจิต ความไม่สายไปแห่งจิตความไม่ฟุ้งซ่านแห่งจิต ภาวะที่จิตสายไปความสงบสมาธินทรีย์สมาธิพละในสมัยใด อันใดนี้ชื่อว่าเอกคตามีในสมัยนั้น วิริยินทรีย์มีในสมัยนั้นเป็นไฉน การปรารภความเพียรทางใจความขมักเขม้นความบักบั่นความตั้งหน้า ความพยายามความอุตสาหะความทนทานความเข้มแข็งความหมั่นความก้าวไปอย่างไม่ท้อถอย ความไม่ทอดทิ้งฉันทะความไม่ทอดทิ้งธุระความประคับประคอง ธุระวิริยะอินทรีย์คือวิริยะ วิริยะพละในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่าวิริยินทรีย์มีในสมัยนั้น สมาธินทรีย์มีในสมัยนั้นเป็นไฉน ความตั้งอยู่แห่งจิตความดำรงอยู่แห่งจิตความมั่นอยู่แห่งจิตความไม่สายไปแห่งจิต ความไม่ฟุ้งซ่านแห่งจิตภาวะที่จิตไม่สายไป ความสงบอินทรีย์คือพละ สมาธิพละในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่าสมาธินทรีย์มีในสมัยนั้นเป็นต้น หรือนามธรรมที่อิงอาศัยเกิดขึ้นแม้อื่นใดมีในสมัยนั้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอัพยากฤต สี่ร้อยแปดสิบ เจ็ด ก็ขันธ์สี่อายตนะสองธาตุสองอาหารสามอินทรีย์ห้าผัสสะหนึ่งเป็นต้น มโนวิญญาณธาตุธรรมายตนะหนึ่งธรรมธาตุหนึ่งมีในสมัยนั้น หรือนามธรรมที่อิงอาศัยเกิดขึ้นแม้อื่นใดมีอยู่ในสมัยนั้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอัพยากฤตเป็นต้น สี่ร้อยแปดสิบแปด สังขารขันธ์มีในสมัยนั้นเป็นไฉน ผัสสะเจตนาวิตกวิจารปีติเอกคตาวิริยินทรีย์สมาธินทรีย์ชีวิตินทรีย์ หรือนามธรรมที่อิงอาศัยเกิดขึ้นแม้อื่นใด เว้นเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังวิญญาณขันธ์มีอยู่ในสมัยนั้น นี้ชื่อว่าสังขารขันธ์มีในสมัยนั้นเป็นต้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอัพยากฤตเป็นต้น สี่ร้อยแปดสิบเก้า ธรรมเป็นอัพยากฤตเป็นไฉน มโนวิญญาณธาตุเป็นกิริยามิใช่กุศลมิใช่อกุศลและมิใช่กรรมวิบาก สหรคตด้วยอุเบกขามีรูปเป็นอารมณ์เป็นต้นมีธรรมเป็นอารมณ์ หรือปรารภอารมณ์ใดๆเกิดขึ้นในสมัยใด ผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาจิตวิตกวิจารอุเบกขาเอกคตา วิริยินทรีย์สมาธินทรีย์มนินทรีย์อุเบกินทรีย์ชีวิตินทรีย์มีในสมัยนั้น หรือนามธรรมที่อิงอาศัยเกิดขึ้นแม้อื่นใดมีอยู่ในสมัยนั้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอัพยากฤต สี่ร้อยเก้าสิบ ก็ขันธ์สี่อายตนะสองธาตุสองอาหารสามอินทรีย์ห้าผัสสะหนึ่งเป็นต้น มโนวิญญาณธาตุหนึ่งธรรมธาตุหนึ่ง ธรรม ธรรมายตนะหนึ่งหรือนามธรรมที่อิงอาศัยเกิดขึ้นแม้อื่นใดมีอยู่ในสมัยนั้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอัพยากฤตเป็นต้น สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด สังขารขันธ์มีในสมัยนั้นเป็นไฉน ผัสสะเจตนาวิตกวิจารเอกคตาวิริยินทรีย์สมาธินทรีย์ชีวิตินทรีย์ หรือนามธรรมที่อิงอาศัยเกิดขึ้นแม้อื่นใด เว้นเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์มีอยู่ในสมัยนั้นนี้ชื่อว่า สังขารขันธ์มีในสมัยนั้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอัพยากฤต สี่ร้อยเก้าสิบสองธรรมเป็นอัพยากฤตเป็นไฉน มโนวิญญาณธาตุเป็นกิริยาไม่ใช่กุศล ไม่ใช่อกุศลและไม่ใช่กรรมวิบาก สหรคตด้วยโสมนัสสัมยุตด้วยญาณ มีรูปเป็นอารมณ์เป็นต้นมีธรรมเป็นอารมณ์ หรือปรารภอารมณ์ใดๆเกิดขึ้นเป็นต้นสหรคตด้วยโสมนัสสัมยุตด้วยญาณ เกิดขึ้นโดยมีการชักจูงสหรคตด้วยโสมนัส วิปยุตจากญาณเกิดขึ้น สหรคตด้วยโสมนัสวิปยุตจากญาณเกิดขึ้น โดยมีการชักจูงสหรคตด้วยเบกขาสัมยุตด้วยญาณเกิดขึ้น สหรคตด้วยเบกขาสัมยุตด้วยญาณเกิดขึ้นโดยมีการชักจูง สหรคตด้วยเบกขาวิปยุตจากญาณเกิดขึ้น สหรคตด้วยอุเบกขาวิปยุตจากญาณเกิดขึ้นโดยมีการชักจูงในสมัยใด ผัสสะเป็นต้นอวิเคปะมีในสมัยนั้นเป็นต้น สภาวธรรมเหล่านี้ ชื่อว่าธรรมเป็นอัพยากฤต ข้อ สี่ร้อยเก้าสิบสาม อัพยากตมูลคืออโลภะเป็นต้น อัพยากตมูลคืออโทสะเป็นต้น อัพยากตมูลคืออโมหะเป็นต้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอัพยากฤต กามาวจรกิริยาจบ แฟ้มต่อไปเป็นรูปาวจรกิริยาข้อ สี่ร้อยเก้าสิบสี่